สวัสดีครับ สวัสดีเจอกับผมเป็นประจำนะครับลุงเฉียบเสียบคานวันนี้ก็มีฝากเจ็ดคู่เหมือนเดิมนะครับในค่ำคืนวันอังคารที่สี่กุมภาพันธ์นะครับต้องบอกว่าค่ำคืนนี้เป็นคิวของฟุตบอลถ้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นโคปาอิตาเลียครับรวมไปถึงเดเบโพคาวแล้วก็ทางด้านของโคปาเดเลนะครับก็มีการแข่งขันกันเนี่ยแทบจะทุกถ้วยในยุโรปเลยทีเดียวนะครับสำหรับเกมฟุตบอลถ้วยเพราะฉะนั้นครับค่ำคืนนี้บทวิเคราะห์ทั้งเจ็ดคู่จะเป็นยังไงแนวทางจะไปทางไหนเดี๋ยวลุงเฉียบจัดการให้นะครับส่วนใครที่ยังไม่มีกลุ่มนะครับเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเอาไว้ดูฟุตบอลแบบสดๆแล้วก็ฟรีๆเนี่ยเข้ามาอยู่กับลุงเฉียบได้เลยครับมีแนวทางฟุตบอลให้ทุกวันครับตัวเน้นตัววีชุดโครงการในแต่ละวันรวมไปถึงกิจกรรมประกันทีมเน้นถ้าทีมเน้นที่เราประกันไม่มาในแต่ละค่ำคืนลุงเฉียบมีการเคลมคืนให้ด้วยในวันถัดไปเพราะฉะนั้นพี่ๆจะไม่เสียเปล่าครับรวมไปถึงเสื้อสวยๆและก็ของรางวัลอีกมากมายย้ำอีกครั้งนะครับว่าไม่ได้เสียอะไรเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งมาลุยไปด้วยกันได้เลยนะครับที่ แอท แอล เอส เจ็ด เจ็ด หรือว่าจะจิ้มลิงก์ด้านล่างที่เฉียบวางไว้ให้ก็ได้นะครับเอาละครับเรามาเริ่มกันที่ฟุตบอลคู่แรกครับเกมคู่นี้จะเป็นตัว วี ไอ พี ในกลุ่มของลุงเฉียบเสียบคานแล้วที่สำคัญครับยังมีกิจกรรมทายผลสกอร์ว่าคู่นี้จะจบลงที่เท่าไหร่ใครเป็นผู้ชนะสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยเพื่อลุ้นรับเสื้อสวยๆจากลุงเฉียบเสียบคานผู้ที่ชนะนะครับก็ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่เฉียบวางไว้ด้วยเราไปดูเกมระหว่างนะครับอตาลันตาเปิดบ้านเจอกับโบโลญญาในศึกโคปาอิตาเลียนะครับคู่นี้ก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันเตะเวลาตีสามนะครับในส่วนของตารางรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับในศึกโคปาอิตาเลียเนี่ยต้องบอกว่าครับมีทีมใหญ่หลุดเข้ามาเนี่ยหลายต่อหลายทีมไม่ว่าจะเป็นยูเวนตุสเจอกับเอมโปลีครับมิลานเจอกับโรม่าแล้วก็ลาซิโอเจอกับอินเตอร์มิลานส่วนคู่ของเราเนี่ยเป็นด้านของอตาลันตาเจอกับโบโลญญานะครับก็ถือว่าทีมใหญ่ๆนะครับก็พาเลทกันมาครบเลยสำหรับฟุตบอลอิตาลีนะอ้าวเราไปดูในส่วนของ Head to Head ครับคู่นี้เจอกันมาห้าครั้งหลังสุดเป็นในด้านของโบโลญญาทำผลงานได้ดีกว่าครับพวกเขาชนะไปสามเกมแล้วก็เสมอหนึ่งเกมแล้วก็แพ้กับอตาลันตาไปหนึ่งเกมนะครับนัดล่าสุดเจอกันในศึกฟุตบอลการโชเซราอิตาลีครับในบ้านของโบโลญญานะครับเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ากันยาปีที่แล้วนะครับในฤดูกาลนี้แหละในเลกแรกก็เป็นร่างของโบโลญญาเปิดบ้านเสมอกับอตาลันตาไป หนึ่งหนึ่ง นะครับก็ถือ head to head ถ้ามองในภาพรวมต้องบอกว่าโบโลญญาผู้มาเยือนดูดีกว่าส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดครับเจ้าบ้านอตาลันตาชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเสมอกับโตริโนไป หนึ่งหนึ่ง ในศึกฟุตบอลกันโชซิราอิตาลีส่วนด้านของผู้มาเยือนอย่างโบโลญญาห้าเกมหลังสุดพวกเขาไม่แพ้ใครเลยครับเสมอสองแล้วก็ชนะสามนัดล่าสุดครับทำศึกฟุตบอลกันโชซิราอิตาลีกับโคโมเนี่ยเปิดบ้านชนะโคโมไปถึง สองศูนย์ เลยทีเดียวก็ถือว่าฟอร์มการเล่นถ้ามองจากตรงนี้ต้องบอกว่าผู้มาเยือนอย่างโบโลญญาดูดีกว่าส่วนในเรื่องของตัวผู้เล่นครับคาดการณ์จากสื่อต่างประเทศเจ้าบ้านครับอตาลันตาน่าจะมาระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง ซึ่งเป็นระบบเก่งของพวกเขาก็นำมาโดยทางด้านของกองหลังอย่างเฮียนครับรวมไปถึงจิเซมติตรงกลางครับมีบราโนวาครับมาเทนเดลูนแล้วก็เอเดอร์สันนะครับส่วนแดนบนเนี่ยมีทางด้านของมาเตโอริเตกุยครับเป็นกองหน้าตัวเป้าให้กับทีมเหมือนเดิมนะครับสิบหกประตูแล้วในฤดูกาลนี้ถือว่าเป็นกองหน้าตัวหลักเลยทีมชาติอิตาลีด้วยนะครับส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างโบโลญญาวันนี้น่าจะมาในระบบนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็นำมาโดยนะครับกองกลางตัวเก่งฟอยเลอร์ครับรวมไปถึงทางด้านของอ่ามอโร่ด้วยนะครับแล้วก็มีเอนดอยโดมิงเกสส่วนหน้าวันนี้เป็นทางด้านของอ่าดาลินก้านะครับกองหน้าตัวเก่งที่ทำแล้วสองประตูก็ถือว่าตัวหลักอยู่ครบเหมือนกันนะครับโดยมีตัวสอดแทรกในก็เป็นทางด้านของริคาโดออสโซเลนีนะครับกัปตันทีมตัวเก่งหมายเลขเจ็ดก็น่าจะมีชื่อออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเหมือนกันถ้าดูจากตรงนี้นะครับลุงเฉียบเชื่อว่าน่าจะมีปรับเปลี่ยนแหละสำหรับทางด้านของโบโรญญานะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้ครับเปิดมาให้อตาลันตาเป็นต่อโบโรญญาครับอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า หนึ่งกำแพงบนอยู่ที่ สองจุดห้า สาม เพราะฉะนั้นครับเกมนี้ลุงเฉียบบอกแล้วจะเป็นตัว วี ไอ พี ในกลุ่มนะครับลุงเฉียบจะให้แนวทางในนั้นแล้วที่สำคัญเนี่ยมีคู่อื่นที่ลุงเฉียบไม่ได้พูดถึงในคลิปนี้ด้วยเพราะฉะนั้นใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมครับรวมไปถึงบทวิเคราะห์ดีๆสามารถเข้ามาอยู่กับลุงเฉียบได้เลยนะครับมีกิจกรรมให้มากมายนะไม่ว่าจะเป็นการประกันทีมเน้นหรือว่าเสื้อสวยๆแล้วก็ของรางวัลนะครับเข้ามาได้เลยไม่ได้เสียอะไร แอท แอล เอส เจ็ดเจ็ด หรือว่าจะจิ้มลิงก์ที่ลุงเฉียบวางไว้ให้ก็ได้นะครับคู่ต่อมาครับเราไปดูเกมเดเบโพคาวครับหรือว่าฟุตบอลถ้วยของเยอรมันครับไปดูเกมระหว่างม้าขาวสตุ๊ตการ์ตวันนี้เขาจะเปิดบ้านเจอกับอัลฟ์บวกเกมคู่นี้คิกออฟเวลาตีสองสี่สิบห้าในส่วนของตารางครับนี่จะเป็นรอบแปดทีมสุดท้ายสำหรับศึกเดเบโพคาวแล้วก็ถือว่ามีคู่ที่น่าสนใจเนี่ยสี่คู่นะครับไม่ว่าจะเป็นไรซิกเจอกับวอฟบวกครับนะแล้วก็ทางด้านของอาร์เมเนียบิเลเฟลครับเจอกับทางด้านของเวเดอร์เบเมนรวมไปถึงนะครับทางด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับเจอกับโคโลนแล้วก็คู่ของเราเนี่ยเป็นสตุ๊ตการ์ตเจอกับอัลฟ์บวกนะครับก็ถือว่า ทีมใหญ่ๆก็เข้ามากันหมดนะครับยกเว้นนะครับทางด้านของดอร์ทมุนด์แล้วก็บาเยิร์นมิวนิกที่ตกรอบไปแล้วนะครับก็ต้องดูครับว่าเดเวโพคาวปีนี้ใครจะเป็นแชมป์ส่วนในเรื่องของเฮดทูเฮดคู่นี้เจอกันมาห้าครั้งหลังสุดครับเป็นสตุ๊ตการ์ตนะครับชนะไปสี่เกมแล้วก็เสมอกันหนึ่งเกมโดยที่อัลฟ์บวกไม่เคยชนะสตุ๊ตการ์ตได้เลยในห้านัดหลังสุดที่เจอกันนะครับฤดูกาลนี้เจอกันครับเมื่อวันที่สิบสองมกราคมที่ผ่านมานี่เองนะครับในศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาก็เป็นทางด้านของสตุ๊ตการ์ตบุกไปชนะเอาบวกได้ถึงถิ่นที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ต้องบอกว่าเฮดทูเฮดครับ เจ้าบ้านอย่างสตุ๊ตการ์ตดูดีกว่าผู้มาเยือนอย่างอัลฟ์บวกอยู่เยอะพอสมควรเหมือนกันส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นครับห้านัดหลังสุดเจ้าบ้านสตุ๊ตการ์ตชนะสองแพ้สามเกมนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้บรูเซียมุนเช่นกัดปักหรือว่าสิงห์หนุ่มเนี่ยไป สองหนึ่ง ในศึกฟุตบอลนะครับนะบุนเดสลีกาเยอรมนีส่วนเกมนะครับเยือนนัดล่าสุดพวกเขาแพ้กับไมล์ศูนย์ห้าก็ถือว่าสามนัดหลังสุดฟอร์มไม่ดีสำหรับเจ้าบ้านอย่างสตุ๊ตการ์ตส่วนผู้มาเยือนครับอย่างอัลฟ์บวกห้านัดหลังเนี่ยฟอร์มดีมากครับพวกเขาชนะสามเสมอหนึ่งแพ้เกมเดียวครับนัดล่าสุดเนี่ยบุกไปเสมอซังเปาลี หนึ่งหนึ่ง ในศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ครับฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดต้องยกให้ผู้มาเยือนอย่างอัลฟ์บวกดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของตัวผู้เล่นเจ้าบ้านสตุ๊ตการ์ตนะครับวันนี้น่าจะมาระบบ สี่ สี่ สอง เหมือนเดิมผู้รักษาประตูเป็นนูเบลครับนะแล้วก็ตรงกลางเนี่ยมีมิรอสนะครับรวมไปถึงสติลแล้วก็ลาเซนส่วนแดนบนครับมีดิมิโรวิชนะแล้วอาอาจจะได้จับคู่กับเดนิสอุนดัฟซึ่งนัดล่าสุดเนี่ยเป็นตัวสำรองนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ต้องดูว่าสตุ๊ตการ์ตจะปรับเปลี่ยนยังไงนะแต่ลุงเฉียบเชื่อว่าตัวหลักๆก็น่าจะอยู่กันครบส่วนผู้มาเยือนอย่างอัลฟ์บวกครับวันนี้น่าจะมาในระบบ สาม ห้าสอง นะครับก็นำมาโดยนะครับนะกองกลางอย่างโวฟนะครับรวมไปถึงจาคิดแล้วก็แดนบนเนี่ยมีด้านของเอเซนเด้นะครับกองหน้าตัวเก่งที่ทำไปแล้วห้าประตูนะครับก็น่าจะมีชื่อเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นครับดูจากตรงนี้อัลฟบวกเองก็ไม่ได้อยากตกรอบนะครับนี่คือรอบแปดทีมแล้วอีกนิดเดียวจะได้อ่าได้เข้าใกล้แชมป์แล้วลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้พวกเขาก็น่าจะมาเต็มเหมือนกันเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าสู้กันได้อย่างสนุกสูสีแน่นอนครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้สตุ๊ตการ์ดเป็นต่ออัลฟบวกอยู่ที่หนึ่งช่วงตัวกำแพงมบนเกมคู่นี้อยู่ที่ สองจุดห้า สาม กำแพงมบนครับลุงเฉียบเชื่อว่าไปได้สามประตูน่าจะไปถึงรอรับประทานแล้วกันส่วนการไปต่อที่หนึ่งช่วงตัวเกมนี้ลุงเฉียบชอบเจ้าบ้านม้าขาวสตุ๊ตการ์ดมากกว่าด้วยสถิติที่ดีกว่าครับแล้วก็สามนัดหลังสุดพวกเขาแพ้มารวดเลยลุงเฉียบเชื่อว่าต้องหาจุดเปลี่ยนให้เจอฉะนั้นเกมนี้เป็นโอกาสที่ดีที่พวกเขาจะกลับมาคว้าชัยนะครับฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบขอเชียร์ที่สตุ๊ตการ์ดครับบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเรายังอยู่ที่ฟุตบอลถ้วยเราไปดูเกมโคปาเดเลของสเปนครับนะระหว่างตาหมีแอตเลติโกมาดริดจะเปิดบ้านเจอกับเกตาเฟ่เกมคู่นี้คิกออฟเวลาตีสามนะครับในส่วนของตารางนะครับนี่จะเป็นรอบแปดทีมสุดท้ายเช่นเดียวกันสำหรับศึกโคปาเดเลของสเปนนะครับก็มีสี่คู่ที่น่าสนใจครับแอตมาดริดนะครับเจอกับเกตาเฟ่แล้วก็ทางด้านของโซเซดัดเจอกับโอซาซูน่ารวมไปถึงนะครับเลกาเนสเปิดอ่าเปิดบ้านเจอกับเรอัลมาดริดแล้วก็บาเลนเซียครับจะเจอกับทางด้านของบาร์เซโลนาก็ถือว่าทีมใหญ่ครับก็เข้ามากันครบแหละก็ขาดเพียงแค่แอตเลติกบินเบาที่ตกรอบไปแล้วนะครับก็ถือว่าน่าสนใจทุกคู่นะส่วนในเรื่องของ Head to Head ครับคู่นี้เจอกันมาห้าครั้งหลังสุดเป็นทางด้านของแอตเลติโกมาดริดครับชนะไปสามเกมแล้วก็เสมอไปสองเกมโดยที่เกตาเฟ่ไม่เคยชนะแอตเลติโกมาดริดได้เลยตลอดระยะเวลาห้าเกมหลังสุดที่เจอกันนัดล่าสุดครับเจอกันมาในศึกฟุตบอลลาลิก้าของสเปนก็เป็นแอตมาดริดเปิดบ้านชนะเกตาเฟ่ไปได้ หนึ่งศูนย์ นะครับก็ถือว่า Head to Head ต้องบอกว่าแอตเลติโกมาดริดดูดีกว่าส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดครับเจ้าบ้านแอตมาดริดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะมายอร์กาในศึกฟุตบอลลาลิก้าสเปนไป สองศูนย์ ส่วนผู้มาเยือนอย่างเกตาเฟ่ห้านัดหลังสุดเหลือจะเชื่อครับพวกเขาฟอร์มดีมากยังไม่แพ้ใครชนะสามเสมอสองนัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเสมอกับเซบีย่าไป ศูนย์ศูนย์ นะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่นค่อนข้างสูสีนะส่วนในเรื่องของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าบ้านนะครับแอตเลติโกมาดริดเนี่ยก็นำโดยผู้รักษาประตูอย่างยานโอบักแน่นอนครับกองหลังอย่างเกอร์มองลองเล่นอร์มานนะครับรวมไปถึงลีโน่ตรงกลางก็มีโกเก้ครับพวกซิเมโอเน่รวมไปถึงแดนบนอย่างคูเรียนอาวาเลสพวกนี้น่าจะมีชื่อออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครับก็ต้องดูเลยครับว่าเดโกซิเมโอเน่จะปรับทัพแบบไหนแต่ลุงเฉียบเชื่อว่าไม่ปล่อยถ้วยใบนี้ทิ้งอย่างแน่นอนแล้วก็น่าจะจัดทัพเต็มแน่นอนครับเพราะว่าวันนี้ได้เล่นในบ้านนะครับเราเป็นเกมรอบแปดทีมสุดท้ายด้วยส่วนผู้มาเยือนอย่างเกตาเฟ่เองพวกเขาไม่ได้หวังฟุตบอลลีกอยู่แล้วครับฟุตบอลถ้วยเป็นอะไรที่คาดหวังได้เพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบก็เชื่อว่าขนนะครับชุดหลักชุดเต็ม full team แน่นอนสำหรับทางด้านของเกตาเฟ่ในการมาเยือนแอตเลติโกมาดริดเพราะฉะนั้นพวกเขาก็นำโดยผู้รักษาประตูอย่างทางด้านของโซล่าครับรวมไปถึงกองหลังอย่างดูอาเต้และก็ทางด้านของลิโก้ตรงกลางครับมีทางด้านของเปเรสนะครับอูเช่และก็ดาคอสตาส่วนหน้าเป้าวันนี้ใช้เป็นฮวนมี่ก็ถือว่าตัวหลักๆอยู่ครบเหมือนกันสำหรับเกตาเฟ่และฟอร์มดีด้วยวันนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขามาก็หวังชนะเหมือนกันนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้แอตเลติโกมาดริดเป็นต่อทางด้านของครับผู้มาเยือนอย่างเกตาเฟ่อยู่ที่หนึ่งช่วงตัวกำแพงมาบนครับอยู่ที่ สองขีด สอง จุดห้า กำแพงมองบนเกมคู่นี้ลุงเฉียบไม่เห็นด้วยนะครับแต่การไปต่อที่หนึ่งช่วงตัวลุงเฉียบเชื่อว่าแอตเลติโกมาดริดน่าจะผ่านไปได้น่าจะชนะได้หนึ่งประตูสำหรับพวกเขามีแน่นอนครับวันนี้ได้เล่นในบ้านด้วยลุงเฉียบเชื่อว่าตราหมีน่าจะทำผลงานได้ดีเพราะฉะนั้นเกมนี้ไปเชียร์แอตเลติโกมาดริดเจ้าบ้านหนึ่งช่วงตัวบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเราข้ามฟากไปที่ดัตช์คัพครับเราไปดูฟุตบอลถ้วยของเนเธอร์แลนด์กันบ้างครับระหว่างทางด้านของเฮราเคิลเปิดบ้านเจอกับ เอฟ ซี อูเทคก็เป็นสองทีมจากลีกสูงสุดของฮอลแลนด์มาเจอกันนะครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลาตีสองทางด้านของตารางนะครับนี่เป็นรอบแปดทีมสุดท้ายแล้วนะครับก็ถือว่าน่าสนใจมากๆนะก็มีอีกคู่หนึ่งครับที่น่าสนใจก็คือด้านของพีวีเอฟเเนี่ยจะเจอกับเฟนูร์ดรอตเตอร์ดัมนะครับเพราะฉะนั้นเกมคู่นี้ลุงเฉียบก็มองว่าไม่มีใครอยากแพ้อยู่แล้วครับเพราะว่าอีกนิดเดียวก็จะได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแล้วเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าน่าจะสู้กันได้อย่างสนุกส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้เคยเจอกันมาห้าครั้งหลังสุดนะครับเป็นทางด้านของ เอฟ ซี อูเทค เนี่ยชนะไปสามเกมครับเฮราเคิลชนะหนึ่งเกมแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมนัดล่าสุดครับเจอกันเมื่อวันที่ยี่สิบห้ามกราคมที่ผ่านมานี่เองในศึกเอเดวิซีลีกฮอลแลนด์ก็เป็นทางด้านของเฮราเคิลเปิดบ้านเสมอกับอูเทคไป หนึ่งหนึ่ง นะครับก็ถือว่า head to head ถ้ามองในภาพรวมต้องบอกว่าอูเทคดูดีกว่าส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดครับทั้งคู่ในฟอร์มดีครับเจ้าบ้านเฮราเคิลชนะสองครับแล้วก็เสมอไปสามเกมโดยที่ยังไม่แพ้ใครนัดล่าสุดเนี่ยบุกไปเสมอ เอ็น อี ซี เบด้ามา หนึ่งหนึ่ง ด้วยส่วนร่างของผู้เยือนอย่างอูเทคห้านัดหลังก็ชนะสองเสมอสามยังไม่แพ้ใครนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาบุกไปเสมอกับทางด้านของชโวเรนะครับมาที่สามประตูต่อสามก็ถือว่าฟอร์มเนี่ยใกล้เคียงกันเลยครับสูสีสุดๆเลยนะส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับเจ้าบ้านอย่างเฮราเคิลเนี่ยน่าจะมาในระบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะครับก็นำมาโดยกองกลางตัวเก่งอย่างแซมบูเรกนะครับรวมไปถึงด้านของแวนคัมนะครับแล้วก็หน้าต่ำในวันนี้เป็นทางด้านของบรันนะครับก็ถือว่าตัวหลักๆเนี่ยอยู่ครบอยู่แล้วสำหรับเฮราเคิลนะวันนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาก็มีโอกาสคว้าชัยได้เหมือนกันนะครับส่วนทางด้านของผู้มาเยือนนะครับอย่าง เอฟ ซี อูเทค ก็มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็นำมาโดยนะครับนะกองกลางอย่างสนิกอิกบาลครับเด็กเก่าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมไปถึงด้านของอารอนซันนะครับกองกลางตัวเก่งที่ทำไปแล้วห้าประตูกับสองแอสซิสต์ส่วนหน้าตัวเป้าวันนี้เป็นทางด้านของเซบาสเตียนอัลแลนะครับก็ถือว่าตัวผู้เล่นหลักๆของอูเทคอยู่ครบแล้วก็ดูแล้วนะครับตัวผู้เล่นเนี่ยจะดีกว่าทางด้านของเฮราเคิลอยู่นิดหน่อยด้วยลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้พวกเขาก็บุกไปเยือนเฮราเคิลเนี่ยต้องการชัยชนะแล้วก็เข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าทั้งสองทีมน่าจะสู้กันได้อย่างสนุกแล้วก็เปิดหน้าแลกกันอย่างแน่นอนตัวผู้เล่นไม่ต้องห่วงครับใส่กันเต็มสูบส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของ เอฟ ซี อูเทค เป็นต่อทางด้านของเฮราเคิลอยู่ที่ครึ่งเจ้าตัวกำแพงมองบนอยู่ที่ สองจุดห้า สาม คู่นี้ลุงเฉียบอยากให้เน้นไปที่กำแพงมองบนครับลุงเฉียบเชื่อว่า สองจุดห้า สาม ไปได้สองประตูยืนพื้นมีรุ้นประตูที่สามเพื่อรับประทานได้เลยครับฉะนั้นเกมนี้เน้นไปที่กำแพงมองบน สองจุดห้า สาม ส่วนการไปต่อในเกมคู่นี้ลุงเฉียบก็ยังชอบอูเทคมากกว่าลุงเฉียบเชื่อว่าตัวผู้เล่นรวมไปถึงประสบการณ์นะครับลุงเฉียบเชื่อว่าทางด้านของ เอฟ ซี อูเทค ดูดีกว่าครับเพราะฉะนั้นเกมนี้อยู่กับ เอฟ ซี อูเทค แล้วเน้นไปที่กำแพงมองบนบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเราไปดูเกมเฟรนช์คัพหรือว่าฟุตบอลถ้วยของฝรั่งเศสนะครับระหว่างเลอมองครับเจ้าบ้านทีมจากดิวิชั่นสามเปิดบ้านเจอกับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์กแมงเกมคู่นี้คิกออฟเวลาตีสามสิบนาทีนะครับ ในส่วนของตารางนะครับในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนี่คือรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายสายล่างนะครับก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยหลุดเข้ามาเจอกับทางด้านของเลอมองทีมจากดิวิชั่นสามแล้วก็มีทัวร์เจอกับแบรดนะครับสตาร์บุกเจอกับทางด้านของอาชักซีอ่าไม่ใช่อาซิโอเนี่ยสตาร์บุกเจอกับอองเช่นะครับแล้วก็ลิวเนี่ยเจอกับดันเคิร์กนะครับก็ถือว่าน่าสนใจทุกคู่แหละนะครับในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายส่วนในเรื่องของ Head to Head คู่นี้เคยเจอกันมา สาม ครั้งนะครับนะทั้งเกมฟุตบอลถ้วยรวมไปถึงฟุตบอลอุ่นเครื่องแล้วก็เกมลีกคัพด้วยนะครับก็เป็นด้านของปารีสแซงต์แชร์กแมงชนะได้ทุกเกมเลย สาม เกมที่ผ่านมานะครับก็ถือว่า Head to Head ต้องบอกว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงดูดีกว่าส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดเจ้าบ้านครับเลอมองเนี่ยชนะไปแล้วนะครับนะสองเกมจาก ห้า เกมหลังสุดแล้วก็เสมอ สาม โดยที่ยังไม่แพ้ใครก็ถือว่าฟอร์มการเล่นใช้ได้เลยนะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างเปเชครับห้านัดหลังก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง นัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาบุกไปชนะแบลดในศึกฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสได้ถึง ห้า ประตูต่อสองเพราะฉะนั้นครับดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่นลุงเฉียบมองว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงดูดีกว่าส่วนในเรื่องของนะครับตัวผู้เล่นวันนี้เจ้าบ้านอย่างเลอมังครับน่าจะมาเต็มอยู่แล้วครับในเรื่องของตัวผู้เล่นลุงเฉียบเชื่อว่า full team แล้ววันนี้เจอทีมใหญ่ด้วยลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาก็ต้องการอยากที่จะโค่นเหมือนกันอยากที่จะผ่านเข้าไปสู่รอบแปดทีมสุดท้ายเหมือนกันลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้พวกเขาเต็มสูบแน่นอนส่วนด้านของเปเชเองนะครับก็นำโดยมาควินยอสนะครับนะมูซาเดมเบเล่ไบโคล่านะครับรวมไปถึงฟาเบียนลุยพวกนี้ก็น่าจะมีชื่อเหมือนกันไม่น่าประมาทเพราะว่าทีมที่เขาเจอก็ฟอร์มดีเหมือนกันถึงแม้ว่าจะอยู่ดิวิชั่นสามลุงเฉียบเชื่อว่าหลุยเอนริเก้น่าจะปรับเปลี่ยนแท็กติกเล็กน้อยนะครับแต่ตัวผู้เล่นหลักๆก็น่าจะยืนพื้นอยู่กันครบเพราะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าสนุกครับแล้วก็น่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์พวกเราหรือเปล่าก็ต้องติดตามนะครับว่าเกมนี้จะเป็นยังไงส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเปิดมาให้ทางด้านของเปเช่ครับเป็นต่อเจ้าบ้านอย่างเลอมองเนี่ยอยู่ที่นะครับ สองสองจุดห้า แล้วก็กำแพงมาบนครับอยู่ที่ สามสามจุดห้า ใครจะไปกำแพงมาบนเกมคู่นี้ก็ดูให้ดีแล้วกันนะครับโอกาสเสี่ยงก็มีเหมือนกันนะครับนะส่วนการไปต่อที่ สองสองจุดห้า เกมนี้ลุงเฉียบชอบพระรองเจ้าบ้านมากกว่าลุงเฉียบเชื่อว่าเจ้าบ้านนะครับก็มีดีเหมือนกันแล้วห้านัดหลังสุดพวกเขาก็ฟอร์มดีไม่แพ้ใครเหมือนกันเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาก็ต้องสู้กันแบบสุดๆเลยครับพวกเขาก็ไม่ได้อยากที่จะตกรอบเหมือนกันลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาอาจจะแพ้ไม่ถึง สาม ประตูเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบขอวัดใจเชียร์พระรองอย่างเจ้าบ้านอย่างเลอมองครับบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปกันที่เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับเราไปดูเกมระหว่างเบอร์ลี่เปิดบ้านเจอกับออกฟอร์ดยูไนเต็ดเกมคู่นี้คิกออฟเวลาตีสองสี่สิบห้าในส่วนของตารางคะแนนครับเจ้าบ้านเบอร์ลี่สามสิบเกมชนะสิบห้าเสมอสิบสามนะครับแพ้สองมีห้าสิบแปดแต้มรั้งอยู่อันดับที่สามของตารางส่วนผู้มาเยือนอย่างออกฟอร์ดครับสามสิบเกมชนะเก้าเสมอสิบแพ้สิบเอ็ดมีสามสิบเจ็ดแต้มรั้งอยู่อันดับที่สิบหกนะครับก็ถือตารางคะแนนต้องบอกว่าเบอร์ลี่ดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้เจอกันครั้งเดียวครับเพราะว่าออกฟอร์ดเนี่ยเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาก็เสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ นะครับในฤดูกาลนี้นัดแรกเตะกันที่บ้านของออกฟอร์ดนะครับส่วนทางด้านของฟอร์มการเล่นนะฮะนัดหลังสุดเจ้าบ้านเบอร์ลี่ชนะสองเสมอสามนัดล่าสุดบุกไปเสมอพอร์ตสมัตนะครับ ศูนย์ศูนย์ ในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างออกฟอร์ดห้านัดหลังเนี่ยก็ชนะสองเสมอสามเช่นเดียวกันนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับบริสตอลซิตี้ไป หนึ่งหนึ่ง ก็ถือว่าฟอร์มการเล่นค่อนข้างสูสีกันเลยทีเดียวครับสำหรับห้านัดที่ผ่านมาส่วนในเรื่องของตัวผู้เล่นครับเจ้าบ้านเบอร์ลี่น่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็นำโดยผู้รักษาประตูอย่างเจมส์ทัฟฟอร์ดครับรวมไปถึงแดนกลางอย่างจอร์จคาเลนแล้วก็จอร์จบาวฮิลกัปตันทีมนะครับส่วนทางด้านข้างเนี่ยก็เป็นทางด้านของแอนโทนีแล้วก็เซเมนโตนะครับส่วนหน้าเป้าเป็นเฟรมิงนะครับก็ถือว่าตัวหลักอยู่ครบอยู่แล้วสำหรับทางด้านของเบอร์ลี่เจ้าบ้านนะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างออกฟอร์ดยูไนเต็ดน่าจะมาในระบบเดียวกันครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็นำมาโดยผู้รักษาประตูอย่างคัมมิงครับนะกองหลังอย่างทางด้านของไครรอนบาวนะครับแล้วก็มีแดนกลางอย่างโรดีเกสนะครับเดมเบเล่ส่วนหน้าเป้าเป็นมาร์คฮาริสนะครับก็ถือว่าตัวผู้เล่นหลักๆของออกฟอร์ดเองก็อยู่ครบเหมือนกันเพราะนั้นครับเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าเจ้าบ้านนะครับอย่างเบอร์ลี่เนี่ยวันนี้ต้องการสามแต้มอยู่แล้วเพราะว่าพวกเขามีโอกาสที่จะเลื่อนชั้นอัตโนมัติส่วนออกฟอร์ดเองอยู่กลางตารางวันนี้บุกไปแชร์หนึ่งแต้มได้ก็ประสบความสำเร็จแล้วเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าเจ้าบ้านเบอร์ลี่นะครับไม่ได้ยอมง่ายๆแน่นอนส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้เบอร์ลี่ครับเป็นต่อออกฟอร์ดอยู่ที่หนึ่งช่วงตัวกำแพงมองบนเกมคู่นี้อยู่ที่สองช่วงตัวกำแพงมองบนนะครับสองช่วงตัวลุงเฉียบมองว่าไปได้ครับสองประตูน่าจะมีนะส่วนการไปต่อที่หนึ่งช่วงตัวเกมนี้ลุงเฉียบชอบเบอร์ลี่มากกว่าถึงแม้ว่าหลายๆสำนักอาจจะมองว่าออกฟอร์ดดูดีกว่าแต่เกมนี้ครับมันเล่นในบ้านแล้วทางด้านของเบอร์ลี่เนี่ยต้องการสามแต้มเพื่อนะครับขยับ คะแนนตัวเองแล้วก็ขยับอันดับตัวเองไปอยู่ในโซนพื้นที่เลื่อนชั้นอัตโนมัติของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้เชียร์ว่าพวกเขาได้เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลน่าจะทำผลงานได้ดีครับไปเชียร์เบอร์ลี่หนึ่งช่วงตัวบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่สุดท้ายครับเราอยู่กันที่เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเราจะไปดูเกมระหว่างทหารเสือราชินีครับควีนพาร์คเรนเจอร์วันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านเจอกับกุหลาบไฟแบล็กเบิร์นโรเวอร์เกมคู่นี้คิกออฟเวลาตีสองสี่สิบห้าในส่วนของตารางคะแนนครับเจ้าบ้านควีนพาร์คครับสามสิบเกมชนะเก้าเสมอสิบเอ็ดแพ้สิบมีสามสิบแปดแต้มรั้งอยู่อันดับที่สิบสี่ส่วนด้านของผู้มาเยือนอย่างแบล็กเบิร์นโรเวอร์สามสิบเกมชนะสิบสามเสมอหกแพ้สิบเอ็ดมีสี่สิบห้าแต้มรั้งอยู่อันดับที่ห้าของตารางก็ยังอยู่ในโซนพื้นที่นะครับเพลย์ออฟเพื่อเลื่อนชั้นไปสู่พรีเมียร์ลีกเพราะฉะนั้นครับเกมนี้สามแต้มมีความสำคัญต่อทั้งสองทีมเลยทีเดียวนะครับส่วนในเรื่องของ Head to Head คู่นี้เจอกันมาห้าครั้งหลังสุดนะครับเป็นด้านของแบ็กเบอร์โรเวอร์เนี่ยชนะไปทั้งหมดสี่เกมแล้วก็ควีนปาร์คชนะไปได้หนึ่งเกมนะครับฤดูกาลนี้เจอกันนัดแรกที่บ้านของแบ็กเบิร์นก็เป็นด้านของเจ้าบ้านครับแบ็กเบิร์นโรเวอร์เปิดบ้านชนะควีนปาร์คไป สองศูนย์ ก็ถือว่า Head to Head ถ้ามองในภาพรวมห้าเกมหลังสุดที่ผ่านมาครับต้องยกให้แบ็กเบิร์นโรเวอร์ดูดีกว่าส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นครับห้านัดหลังสุดของเจ้าบ้านควีนปาร์คชนะสองแพ้สามนะครับนัดล่าสุดเนี่ยบุกไปแพ้มีวอล สองหนึ่ง ส่วนเกมในบ้านนะครับนัดล่าสุดพวกเขาแพ้กับเชฟฟิลด์เวนเดย์ไป สองศูนย์ ส่วนผู้มาเยือนอย่างแบ็กเบิร์นโรเวอร์ครับห้านัดหลังเนี่ยพวกเขาชนะนะครับสองเกมแล้วก็แพ้สามเกมเช่นเดียวกันนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะเปตันนอตเอ็นไป สองหนึ่ง นะครับส่วนเกมเยือนนัดล่าสุดแพ้กับบริสตอลซิตี้ไป สองหนึ่ง นะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่นสูสีกันเลยทีเดียวสำหรับห้าเกมที่ผ่านมาส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าบ้านควีนพาร์คเรนเจอร์ครับมาในระบบนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็นำโดยกองหลังอย่างมอร์แกนฟ็อกนะครับรวมไปถึงด้านของสตีฟคุกส่วนตรงกลางนะครับก็มีร่างของคิเรนมอร์แกนนะครับรวมไปถึงด้านของพอลสมิธส่วนหน้าเป้าวันนี้ใช้เป็นด้านของรอยนะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างแบ็กเบิร์นโรเวอร์น่าจะมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็นำมาโดยนะครับกองกลางตัวเก่งอย่างด้านของทาวิสรวมไปถึงทางด้านของนะครับแบ็คลี่แล้วก็กองหน้าตัวเป้าวันนี้เป็นทางด้านของเกรก็ถือว่าตัวหลักๆของแบ็กเบิร์นเองก็น่าจะได้ลงกันครบเหมือนกันพวกเขาก็ต้องการสามแต้มเพื่อรักษาพื้นที่เพลย์ออฟไว้ก่อนดูเยียบจะว่าเกมนี้ครับทั้งสองทีมต้องการสามแต้มควีนปาร์คเล่นในบ้านก็ดีนะครับนะหลายต่อหลายนัดที่พวกเขาสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับทีมใหญ่ๆได้นะครับในบ้านของตัวเองลุงเฉียบจะว่าเกมนี้ไม่ได้ง่ายเหมือนอย่างที่คิดสำหรับแบ็กเบิร์นโรเวอร์นะส่วนการไปต่อเกมนี้เปิดมาให้ทั้งคู่อยู่ที่เสมอไหนเสมอกันกำแพงมองบนเกมคู่นี้อยู่ที่สองช่วงตัวกำแพงมองบนเกมคู่นี้ใครจะไปก็ดูให้ดีแล้วกันครับส่วนการไปต่อที่เสมอไหนเสมอกันเกมนี้ลุงเฉียบชอบเจ้าบ้านครับทหารเสือราชินีลุงเฉียบเชื่อว่าการได้เล่นในบ้านของพวกเขาเนี่ยก็มักจะสร้างเซอร์ไพรส์ได้เสมอเลยครับแล้วก็เกมนี้ไม่ได้ง่ายสำหรับแบ็กเบิร์นด้วยลุงเฉียบเชื่อว่านะครับเกมนี้ควีนพาร์คเรนเจอร์ทำได้อาจจะยันเสมอหรือไม่ก็พลิกชนะทางด้านของแบ็กเบิร์นโรเวอร์ในบ้านได้ครับเกมนี้ไปเชียร์ทางด้านของควีนพาร์คเรนเจอร์ทหารเสือราชินีบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับเอาละครับจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับบทวิเคราะห์และก็แนวทางฟุตบอลทั้งเจ็ดคู่ในค่ำคืนวันอังคารที่สี่กุมภาพันธ์นะครับคู่แรกอตาลันต้ากับโบโลญญาเกมคู่นี้จะเป็นตัว วี ไอ พี ในกลุ่มของลุงเฉียบเสียบคานสามารถเข้าไปรับแนวทางแล้วก็กิจกรรมดีๆได้เลยนะครับที่ แอท แอล เอส เจ็ดเจ็ด หรือว่าจะจิ้มลิงก์ด้านล่างที่เฉียบวางไว้ให้ก็ได้ย้ำอีกครั้งว่าไม่ได้เสียอะไรนะครับคู่ที่สองไปเชียร์สตุ๊ตการ์ตครับสามแอตเลติโกมาดริดสี่มองบนในคู่ของอูเทคครับห้าไปเชียร์พระรองอย่างเลอมองครับแล้วก็หกอยู่กับเบิร์นลี่เจ็ดไปเชียร์ควีนพาร์คเรนเจอร์นี่คือแนวทางฟุตบอลทั้งเจ็ดคู่ชอบเหมือนกันไปเชียร์ด้วยกันได้ไม่ชอบวางไว้ไม่ต้องไปลุ้นให้มันเหนื่อยใจฟุตบอลไม่มีคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลุงเฉียบย้ำเสมอนะครับแต่ถ้าใครอยากจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดหรือว่าติชมนะครับลุงเฉียบเนี่ยก็ยินดีรับฟังทุกท่านคอมเมนต์กันมาเยอะๆได้เลยนะครับนะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจลุงเฉียบกันด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ